พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมหกแปดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่าค่อนข้างดีเลย ถ้าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ดูแล้วงานมีการขยับขยายนะคะ มีการมอบหมายหรือว่าเรียกว่ามี partner หรือว่ามีเพื่อนเพื่อนที่จะร่วมธุรกิจลงทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือมีลูกน้องเพิ่มมากขึ้น เดือนนี้เป็นเรื่องของงานที่ดีนะคะ เรื่องของการขยายขยับขยายเนาะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะ ดูแล้วรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะ เหมือนกับว่าจะมีการลงทุนวางแผนอะไรที่ที่ทำให้ต้องจ่ายเงินค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะคะ เรื่องความความรักนะคะ เรื่องความรัก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนนี้ความรักเนี่ยเหมือนกับว่าเออเฉยๆนะคะ ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้รู้สึกที่จะดูแลเอาใจใส่กันหวานแหววอะไรมากมายนะคะ ก็เรียกว่าต่างคนต่างมีภาระ หน้าที่การทำงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ อาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์